สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับนุชอีกแล้วนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์รถมือสองนะคะ วันนี้นะคะนุชมี Toyota Corolla Altis สีขาวสวยๆ ทะเบียนสวยๆ มาฝากสำหรับใครนะคะ ที่กำลังมองหาอัลติสมือสองใช้งานรถสภาพสวยๆนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดกับคันนี้นะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G สีขาวสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ราคานะคะลดไป 11,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะคันนี้บอกได้เลยว่าต้องรีบตำนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ ราคาตั้งขายที่บริษัทเพชรยนต์นะคะอยู่ที่ 399,000 บาทนะคะ ราคารถจากหน้าป้ายไป 10,000 บาทเลยนะคะ จากราคาตั้งขายอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ ตอนนี้รถเหลือไปเพียงแค่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่าเป็นรถที่สวยและน่าใช้งานมากๆ ผ่อนสบายๆนะคะ คันนี้เดือนละผ่อนเดือนละเพียงแค่ 6,800 บาท ตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิตดีสามารถออกรถฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มเลยนะคะ กับคันนี้สีขาวสวยๆ มาพร้อมการันตีโครงสร้างเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยตามเบอร์โทร 0914447982 นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ รายละเอียดรอบคันนะคะ กับตัวอัลติสคันนี้กันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูในส่วนของด้านหน้าตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะคะ ของเรานะคะการันตีโครงสร้างนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะ เรามาดูกันที่ในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าคันนี้มาพร้อมไฟ multi-reflector โคมไฟใส่กิ้ง สภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ในส่วนของโคมไฟไม่มีการเปลี่ยนหรือว่าแตกลายงานแน่นอนนะคะ กันชนหน้ายังอยู่สภาพเดิมให้เห็นแบบนี้สวยๆ ไม่มีการชนมาแน่นอนนะคะ ในส่วนของตัวสีนะคะ ในส่วนของตัวนี้เรามีเก็บงานให้เล็กๆ น้อยๆนั่นเองนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของเหลี่ยมนะคะ คมกริบแบบนี้ก็ยังเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่รถนะคะสวยมากสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ บอกเลยว่าผ่อนเดือนละเพียงแค่ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะ นานสูงสุด 84 งวดออกรถฟรีดาวน์0บาท ไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ทางบริษัทเพชรยนต์เราได้จัดโปรโมชั่นนะคะ ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ ขับฟรี 90 วันด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ สามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่าง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันต่อค่ะ ในส่วนของตัวแม็กคันนี้นะคะ ได้เป็นแม็กขอบ 16 แม็ก two-tone สวยๆเลย คันนี้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะสำหรับในส่วนตัวยางนะคะ ได้ยางปี 2021 ด้วยทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ดอกยางยังหนานะคะ ยังวิ่งใช้งานได้ยาวๆเลย ซุ้มล้อนะคะ สภาพเดิมๆ สวยๆ ไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนนะคะ ของเราการันตีได้เลย สวยเดิมจากโรงงานรอบคันนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย มาพร้อมไฟเลี้ยวให้แล้วเรียบร้อยนะคะ กระจกหน้ารถก็เป็นกระจกเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีการแตกรอยงาหรือว่าเคยเปลี่ยนมาแน่นอน กระจกเดิมนะคะ เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ในส่วนของกระจกรอบคันคันนี้นะคะ ได้เป็นกระจกเดิมนะคะ ทั้ง 4 บานกระจกเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการชนมาแน่นอนของเราการันตีโครงสร้างเลยนะคะ เดี๋ยวนุชจะพามาดูนะคะนี่ ตาสัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่ให้เห็นและก็มาพร้อมตัวสัญญาณกันขโมยติดตั้งนะคะ มาจากโรงงานให้แล้ว มือเปิดได้เป็นสีขาวสวยๆ พร้อมสีโครเมียมตัดเพื่อความดูสปอร์ตนั่นเองนะคะนี่ ภายในตัวรถคันนี้นะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีเบจสวยๆนะคันนี้เป็นโทนสีเบจและก็ดำนะบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะ ดีไซน์ออกมาสวยหรูมากๆ สีขาวสภาพสวยๆเลย บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะอ่ะเรามาเริ่มดูกันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูในส่วนของตัวด้านข้างประตูค่ะคันนี้นะคะนุชบอกได้เลยว่า ไม่มีริ้วรอยนะคะได้เป็นสีดำพลาสติกสีดำพร้อมสีเบจตัดขอบเพื่อความดูสปอร์ตนะคะคันนี้สภาพไม่มีการถลอกขีดขาดเลยสวยๆโครงสร้างน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมนะคะรอยเม็ดอาร์ตเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของน็อตทุกตัวเนี่ยยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะออกนะคะนี่เดิมๆเลยนะคะใครที่อยากมาดูรถจริงนะคะสามารถเข้ามาดูได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีนั่นเองนะคะบอกได้เลยว่าเข้ามาหานุชติดต่อนุชมาลองรถได้มารับชมโครงสร้างได้เลยนะคะคอนโซลนะคะลักษณะคอนโซลเขาจะเป็นพลาสติกสีดำนะเดิมเลยนะคะไม่มีริ้วรอยการถลอกสวยๆและในส่วนของตัวนะคะด้านหน้ารถคันนี้นะคะได้เป็นสีเบจนะสีเบจ สวยๆเช่นเดียวกัน เก๊การใช้งานนะคะคันนี้ใช้งานได้ปกตินะมีในส่วนของคู่มือการใช้งานให้ด้วยนะคะของเราถือว่าอุปกรณ์ครบมาก เล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะคะคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำแน่นอนทุกคันเลยของบริษัทเพชรยนต์เรานะคะ อ่ะในส่วนของบอดี้ด้านหน้าเนี่ยคันนี้จะได้เป็นตัวลูกเล่นเครื่องเสียงแบบหน้าจอกว้างแบบนี้ให้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนดีกว่านะรอยแผ่นเพจนะคะลูกค้าเนี่ยแผ่นเพจก็ยังมีให้เห็น นะแผ่นเพจยังอยู่สภาพเดิม รอยน็อตทุกตัว นะคะนี่ยังอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะสภาพเดิมๆเลยนะ นี่นะคะถ้าใครที่สนใจนะคะคันนี้นะคะฝากกดติดตามและโทรมาหานุชได้เลยนะคะ ด้านข้างนะคะสวยๆไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันนะคะทั้ง4บานเลยนะประตูแล้วก็โครงสร้างน็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะสภาพค่อนข้างสวยเลยรอยเม็ดอาร์ตมีให้เห็นกันชัดๆเบาะหลังนะคะเป็นเบาะนะคะหนังสีเบจเช่นเดียวกันนะคะบอกเลยคันนี้กว้างขวางดีไซน์ออกมาความแบบว่าภายในตัวรถนะคะให้สะดวกสบายในการนั่งหรือว่าขับขี่นะภายด้านหลังก็เช่นเดียวกันค่ะนั่งแบบสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะคะเป็นสี ดำตัดสีเบจสวยๆแบบนี้เลย เบาะหนังตึงเป๊ะยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เรามาดูกันต่อค่ะในส่วนของตัวด้านหลังนะไฟท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะไฟท้ายเดิมกันชนเดิมไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนไม่มีการโดนมาแน่นอนนะคะคันนี้ด้านหลังก็สภาพสวยๆไม่มีริ้วรอย ตราสัญลักษณ์ Corolla Altis 1.6G ยังอยู่สภาพคงครบหมดทุกอย่างนะคะนี่ เดี๋ยวนุชจะพามาดูค่ะในส่วนของตัวด้านข้างตัวนี้กันต่อบ้างนะคะคันนี้นี่นะคะด้านข้างก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของตัวโครงสร้างน็อตยึดทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะภายในตัวรถกว้างขวางค่ะน่าใช้งานมากคันนี้นี่นะคะ มากันต่อค่ะในส่วนของ ภายในนะคะตัวนี้บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมหมดเลยนะคะน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมๆนะคะไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะทุกตัว นะแล้วก็เดี๋ยวนุชจะพามาดูในส่วนของ น็อตยึดค่ะ สวยเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขนะข้างประตูนะคะไม่มีริ้วรอยที่เปิดปิดกระจกแบบออโต้พร้อม central lock ให้แล้วเรียบร้อยค่ะคันนี้บอกได้เลยนะคะว่าสวยครบจบที่เพชรยนต์นะคะ อ่ะคันนี้ค่ะพวงมาลัย multifunction นะคะพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังสีดำสวยๆไม่มีริ้วรอยการถลอก และเครื่องเสียงค่ะคันนี้ได้มาแบนเป็นแบบสี่เหลี่ยมปุ่มกดสะดวกสบายในการใช้งานหรือว่าการขับขี่เนาะเผื่อเวลาบางทีลูกค้านะคะแต่ออกต่างจังหวัดต้องการการกดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถกดเข้าไปเต็มนิ้วมือเลยไม่ต้องละสายตานั่นเองนะคะในส่วนตัวแอร์นะคะระบบปรับมือค่ะปรับสีระดับ แอร์เย็นฉ่ำมากค่ะกับคันนี้นะคะอ่ะเรามาดูกันต่อค่ะเรือนไมล์สีฟ้าเดิมๆจากโรงงานนะคะคันนี้อย่างที่นุชแจ้งเลยนะว่า ไมล์อาจจะเยอะนิดหน่อยนะคะแต่ลูกค้าเรารับประกันในเรื่องของโครงสร้างแน่นอนได้รถปี 2017 โครงสร้างเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำมาแน่นอนนะคะการันตีได้เลยนะคะใครที่รับไมล์คันนี้ได้นุชลดราคาให้ไป 10,000 บาท นะคะคันนี้จากราคาหน้าป้ายเลยนะลูกค้าเดี๋ยวนุชให้ดู นะคะราคาหน้าป้ายนะคะ 410,000 บาทลดเหลือ 399,000 บาทค่ะเป็นเครื่อง 1.6G นะคะปี 2017 ไมล์ใช้งาน 3,854 กิโลได้เป็นรถมือเดียวเลยนะคะ ลูกค้าเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะสามารถสอบถามรายละเอียดมาได้นะคะ รถสวยการันตีโครงสร้างแน่นอน ลูกค้าแวะมาดูรถได้มาลองรถได้มาดูโครงสร้างจริงได้เลยนะคะ ของเรามีให้ดูมีให้ขับลองได้นะคะ ลูกค้าอ่ะ เดี๋ยวพาไปดูค่ะในส่วนของตัวเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้าง สีเดิมจากโรงงานรอบคันเลยนะคะคันนี้นี่นะคะ สวยๆสีขาว นี่เดี๋ยวนุชพามาดูกันเลยนะคะ โครงสร้างเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างหลังกันก่อนนะคะ ในส่วนของโครงสร้างหลังเนี่ยน็อตทุกตัวอยู่สภาพเดิมรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยเดิมเลยนะคะ ไม่มีการชนท้ายมาแน่นอนภายในตัวรถกว้างขวางนะคะคันนี้ และมากันต่อเลยค่ะในส่วนของด้านล่างคันนี้นะคะ มาพร้อมยางอะไหล่นะคะ แม่แรงอุปกรณ์เครื่องมือมีครบหมดเลย ด้านล่างรอยเคลือบซิลิโคนต่างๆนะคะคันนี้ก็ยังอยู่นะคะ สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการติดแก๊สมาแน่นอนนะคะ นี่เลยรถสวยเดิมจากโรงงานนะคะคันนี้เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะซึ่งรับประกันในส่วนของโครงสร้างเลย เพราะลูกค้านะคะจะเข้าตรวจเช็คระยะทุก ตลอดสัญญาการใช้งานเลยนะเพราะฉะนั้นในส่วนของโครงสร้างของเราไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอไม้มาแน่นอน ขายตามสภาพเลย คันนี้ลูกค้าจะได้รับปี 2017 ผ่อนเดือนละ 6,800 บาทนะ ตลอดอายุสัญญา 84 งวดเลย รถสวยนะคะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวนุชจะพาไปดูค่ะในส่วนห้องเครื่องกันนะคะสำหรับตัวนี้ มากันต่อค่ะห้องเครื่อง สภาพห้องเครื่องคือสวยเดิมจากโรงงาน โครงสร้างเดิมๆนะคะกันชนหน้าเดิมไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอน รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตทุกตัวยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานเลย เครื่องนุ่มค่ะคันนี้บอกเลยนะน็อตทุกตัวน็อตยึดฝากระโปรงยังอยู่สภาพเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลย เครื่องเดิมๆจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะนี่นะคะ โครงสร้างนะคะตัวนี้เดิมแท้หมดเลยนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตต่างๆ ครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน ไม่มีร่องรอยการชนมาแน่นอนนะคะ รอยกลมๆรอยเม็ดอาร์ต ตัว สติกเกอร์เดิมจากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะคะคันนี้ใครที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดมาได้เลยนะคะขอคนที่อยากได้คันนี้นะคะนุชบอกเลยไม่200,000นะคะ ขอคนอยากได้จริงๆนะ เพราะว่าแต่ว่าเรารับประกันในส่วนของโครงสร้างอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าไม่เยอะแต่โครงสร้างเดิมน่าใช้งานสำหรับใครที่กำลังมองหารถอัลติสไว้ใช้งานมือสองโครงสร้างเดิมจากโรงงาน นุชอยากแนะนำเป็นคันนี้ที่งบน้อยนะคะ อยากผ่อนสบายๆ เพราะว่าตอนนี้ เชื่อไหมว่ารถปี 2017 Altis เนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าเลยนะ ผ่อนเพราะฉะนั้นผ่อนก็ประมาณ 6,000 ถึง 9,000 แต่ว่าคันนี้ค่ะเราขายตามสภาพอย่างที่นุชแจ้งว่าไมล์น้อยเราลดราคาลงมาให้ แต่ผ่อนสบายลูกค้าได้รับรถปี 2017 ไปวิ่งใช้งาน ได้ยาวๆเลยนะคะคันนี้ใครที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดนุชมาได้นะคะ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลย หรือลูกค้าจะแวะมาดูรถได้มาดูโครงสร้างได้เลย ว่ารถของเราโครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ ได้รถปีสูงไปใช้งานรถสวยๆ การันตีโครงสร้างผ่อนสบาย และขับฟรี 90 วันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้ช่องด้วยเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรถเข้าใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ